กินจะมาพาไปที่ดอยพระฌานค่ะ ถึงตรงนู้นเลยค่ะ มาคะไม่ต้องนั่งท่านั้นแล้วค่ะ ดูสิมีหมอกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจินจะมาพาไปที่ดอยพระฌานค่ะ แต่น้องจินจะพาไปดูที่อื่นค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ระหว่างทางเมื่อกี้จีนเห็นอะไรบ้างนะ
เห็นรถและก็เห็น พระองค์ใหญ่ด้วยค่ะ
สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
ตัวนี้ตัวอะไร
และก็มีรูปปั้นนกฮูกด้วยค่ะ วิธีขึ้นไปที่ดอยพระฌานมี3วิธี วิธีที่1ขับรถขึ้น วิธีที่2นั่งรถ รับส่ง วิธีที่3เดิน ตอนน้องจีนเดินบันได600ขั้นน้องจีนเห็นต้นไม้เต็มไปหมด วิวสวยด้วยมีรูปปั้นด้วย ถ้าไปเจอพญานาคปุ๊บก็จะใกล้ถึงแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ระวังลื่นด้วยนะคะ มันมีตะไคร่น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นฝนตกอยู่ค่ะ ตอนนี้น้องจินถึงวัดดอยพระฌานแล้วค่ะ อยู่นี่600ขั้นค่ะ สูงมากเลยค่ะ ตอนที่น้องจินขึ้นมาตรงนี้ ถึงตรงนี้นั่นแหละ มัน มีขนาดนี้เลย ถึงตรงนู้นเลยค่ะ เมื่อกี้น้องจินขึ้นมา เห็นวิวสวยงาม เห็นต้นไม้ เห็นแม่น้ำ กับเห็นเมือง Lampang ทุกอย่างเลยค่ะ นี่เป็นวิวหลักล้าน ดูสิมีหมอกด้วยค่ะ พอน้องจินขึ้นมาข้างบนเห็นหมอกเต็มเลยแต่ขากลับไม่เห็นเลย พอมีหมอกปุ๊บเห็นมันแบบบังทุกอย่างเป็นสีขาวแบบสีออกเทาๆนิดนึง ถ้าใครมาวันนี้อย่าลืมตีระฆังด้วยนะคะ ลูกปั้งฝีมือช่างสวยมากเลย มากๆ ถ้าใครมาแวะร้านกาแฟก็จะเห็นพระไดบุทสึ ใหญ่มากคือพระองค์โต
ต้องทำหน้าเป็นไหมทำหน้าเป็นนี่ด้วย ลิงทำหน้า
มาเที่ยวกันเถอะ มาเที่ยวกันเถอะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องจินกำลัง อยู่ที่คาเฟ่ มันคือร้านคาเฟ่นี่แหละ ตรงนี้ค่ะ ร้านนี้ขายแบบเสื้อผ้า ขนมอร่อยอร่อย และก็ นมปั่นอะไรแบบนี้ก็มี กาแฟด้วย บรรยากาศที่นี่มันเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะเพื่อนๆ มันหนาว มากๆ ดูสิ ถ้ามาที่นี่ต้องเจอหมาน้อยตัวนี้นำทาง น่ารักด้วย หมาคะไม่ต้องนั่งท่านั้นแล้วค่ะ
หมาขา สุดยอดปะล่ะ
สุดยอดนั่งท่าอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะมาที่นี่ ก็จะต้องทนร้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนน้องจีนว่าพระองค์นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ น้องจีนว่าน่าจะปีใหม่ค่ะ บรรยากาศพอชมพระไดบุทสึเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้มีต้นไม้เยอะๆ ทุกคนตอนนี้น้องจินหิวแล้ว น้องจินหาน้ำอะไรอร่อยอร่อยกินดีกว่า น้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาอะไรดีเหรอ อ่านให้หน่อยแม่ หนูได้เมนูแล้วค่ะ ก็คือนมเย็นค่ะ นมเย็น หนูดูจากตรงนี้ค่ะ นี่ไงนมเย็น ดูสิเพื่อนๆ มันมีเสื้อเยอะแยะ อันนี้ก็เสื้อปฏิทิน ใส่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ มีสองตัวอันนี้เป็นผู้หญิงกับอันนี้เป็นผู้ชายได้นะคะเพื่อนๆ มาซื้อได้เลย แต่ระหว่างทางนี้นานมากน้องจีนร้อนมากๆเลยค่ะ
เดินขึ้นมาไกลไหม
ไกลมากเลยค่ะ
เดินมา600ขั้น
เดินมา600ขั้นเลยค่ะเพื่อนๆ
ข้างบนวิวเป็นไง
วิวแบบมีแบบเหมือนป่าที่ญี่ปุ่น
ถือว่าสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ น้องจีนได้นมเย็นของโปรดน้องจีนและก็ไส้กรอกเป็นอาหารเช้าของน้องจีนแล้ว นมเย็นของโปรดน้องจีนชอบไส้กรอก
โยนใส่กล้องหน่อยสิ
นี่ไง แก๊งหมานำทาง3ตัวมาชมพระไดบุทสึ อร่อยจนต้องสโลว์ ตอนนี้น้องจีนจะพาไปดูหมอกไม่รู้นะว่ายังมีหมอกอยู่ไหม เดินลงไปข้างล่างก่อน น้องจีนจะพามาดูหมอกค่ะ แต่น้องจีนจะรำค่ะ เพื่อนๆลายปูนปั้นประดับโบสถ์สวยมาก หู วัดบนดอยสวยจัง เพื่อนๆ
เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
สำหรับวันนี้น้องกินขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ได้เหรอ
ต้องเป็นผู้หญิงทุกอย่าง ต้องอยู่บนถนน